ยี้ กับสายฝนชีช้าง
เข้ากับบรรยากาศที่กรุงเทพชุ่มฉ่ำไปด้วยฝนสุดๆเลยค่ะ เมื่อผู้จัดก้อง ปิยะและชุ ชุดาภานำทีมมาริโอแต้วและนักแสดงละครในวันที่ฝนพร่างพรายบวงสรวงละครที่ลานด้านหน้าพระพิฆเนศเซ็นทรัลเวิลด์บรรยากาศเป็นยังไง ไปขยี้กันค่ะ
นอกจากพระนางมาริโอแต้วแล้วยังมีป๊อบ ธัชทร หลิงหลิง แก๊ป จักริน และวิปครีม ดิศกุล ซึ่งทางผู้จัดและนักแสดงก็บอกว่าตื่นเต้นที่ละครใกล้ลงจอแล้วค่ะ
ในวันที่ฝนพร่างพราย
หลายคนก็บอกคิดถึงครับไม่ได้เจอโอกับแต้วนานครับแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาเจอกันอีกในรอบสิบปีเลยครับ
แฟนๆ หลายคนที่เราเห็นคอมเมนต์เขาก็จะบอกว่าอุ้ยแบบไม่ได้ดูละครมานาน แต่แบบพอเห็นด้วยเรื่องราว แล้วก็ในวันที่ฝนพร่างพรายมาในจังหวะที่เป็นฝนด้วย แล้วก็เป็นการกลับมาเจอกันอีกเขาก็แบบอยากกลับมาดูกันก็ชื่นใจเนาะในฐานะคนทำละคร
อันนั้นแค่นิดเดียวเองครับแค่เสี้ยวเดียวเองครับที่เห็นในตัวอย่างเพราะว่าในในละครมีอีกเยอะเลยครับ
มันจะไล่ความโรแมนติกขึ้นเรื่อยๆนะคะจาก อี พี หนึ่งนะต้องดูมันจะไล่ไปจะคุณจะรู้สึกว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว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  นี่ละครอะไรนะ
รับบทเป็นบีครับบีก็คือจะเป็นเพื่อนที่โตมากับพี่โอ๊ตตั้งแต่เด็กเลยครับ
รับบทเป็นสารวัตรนัทครับใช่ในเรื่องนี้ครับ
เป็นที่พึ่งเป็นที่พึ่งของพี่ฝน
เป็นตำรวจครับแล้วก็เป็นคนที่มีอุดมการณ์ที่แน่วแน่อยากจะเป็นตำรวจที่ดี
รับบทเป็นนิชาค่ะเป็นทนายพิกนะคะเป็นคนจริงจังซึ่งเป็น เป็นเหมือนพี่พี่สาว
คอยช่วยเหลือกัน
คอยช่วยเหลือกันอยู่แล้วก็เป็นเพื่อนของพี่โอค่ะ
วิปครีมก็รับบทเป็นเบลนะคะ เบลก็เป็นน้องชายไอ้น้องสาวน้องสาวเป็นน้องสาวของพี่บีค่ะ แล้วเราก็มีพี่ไม้เป็นไอดอลของเราค่ะ
ตื่นเต้นนะก็อยากให้ทุกคนล็อกวันจันทร์อังคารไว้ให้ดีเลยอะครับ ครับ
ใช่ค่ะ
จันทร์อังคารครับสามมิถุนายนนี้ครับต้องรอเลยครับ
ค่ะก็เรียกว่าแบบพลาดไม่ได้เลยคือจริงๆอะแต้วว่าตื่นเต้นตั้งแต่แบบอ่านบทแล้วก็รู้สึกว่าเป็นละครที่น่ารักแล้วก็เออแบบเล่าเรื่องชีวิตด้วยคือมีทั้งความเข้มและความหวานคือเรียกว่าครบรสเลยค่ะ
ตั้งแต่วันที่สามมิถุนายนเป็นต้นไปคงใจฟูแน่ๆเลยค่ะ เพราะมาริโอเอะอะเรียกแต่พี่ฝนพี่ฝน อ๋อ เขาเรียกแต้วในเรื่องในละคร
เรื่องนี้ต้องขยี้ กับสายฝนชีช้าง